สวัสดีครับ ผมร้าน sampaothong classicphone จะมารีวิว ฟิล์มโอซาก้ากับ ตัวโน้ตสิบฟิล์ม ยู วี เดี๋ยวจะติดให้ดูครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนเผื่อมีคนโทรเข้ามา อันนี้เป็นฟิล์มจาก ผู้ผลิต อันนี้เป็นฟิล์มโอซาก้า เป็นฟิล์ม ยู วี นะครับฟิล์ม ยู วี ในก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวลองเทียบดูก่อน เป็นอย่างนี้นะครับ ฟิล์ม ยู วี อุปกรณ์ที่แถมมาก็เป็นไฟ ตัวนี้ ไฟ อ่าอินฟราเรดให้กาวแห้ง อันนี้ไว้ดูฝุ่นได้ด้วย อันนี้เป็นกาว ยู วี ที่แถมมา เดี๋ยวลองติดดูนะครับ สติกเกอร์ไม่แถมอ่ะสติกเกอร์ดูดฝุ่น โอ้โหเสียชื่อหมดเลยเนี่ยไม่แถมสติกเกอร์ดูดฝุ่น เนี่ยให้ดู เดี๋ยวจัดให้เรียบร้อยก่อน เนี่ยตั้งไว้โชว์นิดนึง ปึ๊บ แกะฟิล์มตัวนี้ อย่าให้มีฝุ่นนะครับ โห ฟิล์มแม่งโคตรแน่นเลยอ่า ปึ๊บฝุ่นเต็ม ไม่เต็ม เนี่ยเปลี่ยนอุปกรณ์เช็ดฝุ่น แม่งก็เสือกไม่แถมมา อยากให้ผู้ผลิตแม่งดู ตัวแทนขนาดเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยไม่ยังไม่แถมเลย นี่ เจ้าของร้านต้องเป็นทุกอย่าง ฟิล์มก็ต้องติดเป็น ซ่อมเครื่องก็ต้องซ่อมให้เป็น นะครับเช็ดฝุ่น เช็ดฝุ่นจนเรามองไม่เห็นนะว่ามีฝุ่นแต่จริงแล้วมันก็มีอยู่ละ สามารถไปติดได้ที่ สาขาเกอเมืองสาขา บิ๊กซีกรีนเวย์เซ็นทรัลติดได้หมดนะครับฟิล์มกระจก แต่ถ้าเกิดว่าอยากเจอช่างหน้าตาดีๆหน่อยก็มาที่บิ๊กซี หน้าตาดีติดเองติดเป็นติดดี กันแตกหนึ่งปี อันนี้คาดว่ากาวหมดละเอ้ยฝุ่นหมดละ เอ๊ะ เป็นกาว ยู นี่เป็นกาว ยู วี ผมจะหยดหยดนะครับหยดอันนี้จอผมมันใหญ่ไง จอใหญ่ก็จะหยดประมาณ สามจุดหนึ่งจุด สองจุด ตรงนี้สามจุด ถ้าเป็นจอเล็กก็กะขนาดเอานะครับ เนี่ยมีนิดนึง ถ้าเป็นจอจอเล็กๆอ่ะจอพวก iPhone อะไรเงี้ยพวกเนี้ยแต่ว่า iPhone ไม่ใช่จอโค้งไม่แนะนำให้ติด ไม่แนะนำให้ติดเลย ยู วี ไม่ได้ติดติดยากมาก นะครับ ติดปุ๊บ อ่า สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือผ้าเช็ดกาวผมก็ลืมเตรียมอีก นะครับ ค่อยๆไล่นะครับดู ข้อควรระวังก็คือเครื่องที่มันมี หูฟังนะครับระวังกาวจะเข้าไปตรงรูหูฟังนะ แล้วก็ ปึ๊บอันเนี้ย พอกาวมันวิ่งเต็มแล้วเราก็เอาไฟฉาย เห็นว่าข้างในมันจะมีฝุ่นเนี่ยอันนี้ก็คือผมเช็ดฝุ่นไว้หมด แต่ว่าไม่มีผลกระทบอะไร ตรงเนี้ยเราพอเราเรียงเรียงกระจกได้แล้วปุ๊บเราก็เอากาว กาวตัวนี้ครับล็อกเลย ล็อกล็อกน้ำยาไว้ แต่ไฟเนี่ย ไฟที่อบอบกาวนะครับผม จะแนะนำว่าของโฟกัสจะดีกว่านิดนึงเพราะว่าโฟกัสแต่ว่าของโฟกัสมันต้องเสียเงินซื้อนะครับ อันนี้ต้องเสียขอแถมมา แถมมาราคาติดฟิล์มตัวเนี้ยฟิล์ม ยู วี เนี้ยก็จะ ของผมโอซาก้า ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบบาท เห็นไหมครับทีเดียวไม่มี การวางกาวเมื่อกี้ไม่มีการซึมออกด้านข้างเลย ถ้าเกิดว่ามันซึมออกด้านข้างอ่ะ เราก็จะอันนี้ตัวอย่างนะอันนี้ไม่ได้ซึมเราก็สามารถเช็ดได้ ปกติแล้วมันจะมีผ้าผ้าเช็ดกาวมาให้ แต่ ผู้ผลิตยี่ห้อนี้อาจจะขี้เหนียวนิดนึง ไม่ไม่ไม่เช็ดไม่ไม่แถมมาให้ ไปไปเน้นไปเน้นไฟอินฟราเรดซะมากกว่า แถมแม่งทุกอันไม่รู้ว่าแถมทำไม นะครับ อันนี้มันจะมีร่องร่องกาวนิดนึงเราสามารถเติม เติมกาวไปได้ นะฮะ กาวมันไม่เต็มครับเติม เติมด้านข้างไว้ นะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนแม่งซึมไปด้านหลังสวย นะครับ แน่นเปียบ เข้าไม่ได้แล้ว ค่อยแกะออกทีหลังแล้วกันอันนี้มาทดลอง ปึ๊บ ไฟมันดีจริงๆแป๊บเดียวแห้ง ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีห้านาทีนะครับแต่สำหรับ ตาม ที่เราล็อกไม่ให้ฟิล์มมันขยับเนี่ยก็ประมาณค้างไว้สิบห้าวิ สิบห้าวิยกทีก็ได้ครับหนึ่งสองสามนับไปนะครับสิบห้าวิยกจุดหนึ่งสิบห้าวิเลื่อนจุดหนึ่ง ก็คืออันนี้แบบ เขาเรียกว่าอะไรทำจนชำนาญนะครับมันมันก็เลยไม่ไม่ต้องไอ้นั่นมาก อธิบายมากสำหรับ ทำให้เด็กมันดูอันนี้ เด็กมันได้รู้ โอเคนะครับอันนี้ ปุ๊บสวยงาม โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน